ผมแยกออกเป็นอย่างนี้ ผมแยกซ้ายกับแยกขวาเอาหลักคิดนี่ก่อนนะเอาขวาสุดก่อนเลยนะขวาสุดคือผมซื้อมีดไปเพื่อประกอบสัมมาอาชีพ ถ้าซื้อมีดไปเพื่อประกอบสัมมาอาชีพยกตัวอย่างเช่น สมัยเมื่อ 7-8 ปีที่แล้วนะครับผม เป็นพ่อค้าขายผลไม้ด้วยนะอยู่ที่ลาดพร้าววังหินลาดพร้าว34ครับเป็นอาคารพาณิชย์ผมก็เช่าทั้งตึกนั่นแหละ เปิดร้านจำหน่ายอุปกรณ์ดำน้ำนะครับแล้วก็ข้างหน้าร้านก็จะเป็นร้านขายผลไม้ หลังๆก็ขยายเป็นร้านขายผลไม้ทั้งร้านเลยนะครับ ก็ไปรับผลไม้มาจากสะพานใหม่ ตลาดไทยบ้างสี่มุมเมืองบ้างก็รับมาขึ้นรถมาก็มาดรอปหน้าบ้านผมก็ใช้มีดพวกเนี้ยใช้มีดกีวีในการปอกสัมมาอาชีพเลยอะปอกแอปเปิ้ลมันจะมีมีดโค้งๆอะไอ้เล่มละ20 บาทอะใช้เพื่อคนที่ผ่านเลยปอกแอปเปิ้ลควานไส้ปอกมังคุดใส่กล่อง หั่นสาลี่อะไรพวกเนี้ย ก็ใช้มีดไอ้มีดกีวีอะยาวๆแล้วก็มีดรูปร่างอื่นๆอะมีดถูกๆอะใช้ได้เลยไม่มีปัญหาแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่มีดพับเท่านั้นเอง แล้วครูไม่เอามีดพับไปทำเหรอมันไม่สะดวก มันไม่สะดวกถ้าผมทำเป็นอาชีพนะผมก็จะมีมีดที่มันสะดวกอะคือคว้านแล้วมันไม่เละอะไรเงี้ยถ้าเราจะปอกแตงโมแล้วก็ใช้มีดที่มันยาวหน่อยสับทีเดียวครึ่งไปแล้วก็แบ่งขายนั่นคือผมใช้จริงๆคือใช้มีดที่มันขายตามตลาดนั่นแหละสะดวกดีง่ายดีด้วยนั่นคือประกอบสัมมาอาชีพ ซ้ายสุดซื้อมีดไปทำไมอะ ซื้อเพราะอยากได้ จบใช้ไหมจะไม่ใช้เลย สภาพนอนกล่องเอามาเปิดเล่นแบบนี้แหละ แล้วก็วางเอาไว้พกเล่นบ้างในบางวัน ไม่เอาไปตัดอะไรเลย แล้วก็วางขายเบื่อแล้วก็ขายเป็นอีกช้อยหนึ่ง มีดแพงซื้อมาไว้ดูเล่น ทีนี้ผมแยกให้คุณออกแล้วนะ ขวาสุด hard use ซื้อมาใช้ ซื้อที่ถนัดมือให้มันเหมาะกับสัมมาอาชีพซึ่งไม่น่าจะใช่คนถาม ซ้ายสุดขวาเมื่อกี้ขวาสุดซ้ายสุดคือซื้อมาดมซื้อมาดูซื้ออันอยากที่ได้ ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากันอยากได้ M390 อยากได้ Benchmade ซื้อตัวนั้นซื้อตามฝันซื้อแล้วนอนหลับซื้อ หลังจากนั้นสเกลกลางๆก็คือ เอามาเปิดเล่นบ้างตัดกล่องนิดหน่อย ถ้าตัดกล่องนิดหน่อยอ่ะ ไอ้มีดอ่ะมันไม่หายคมหรอกเพราะคุณไม่ได้ใช้คมมันเยอะแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณใช้คมเยอะก็มี2ทางเลือกก็คือซื้อหินมาฝึกลับมีดหรือส่งมาให้ผมเนี่ยถ้าคุณใช้บ่อยๆใช้เยอะๆใช้แบบ ใช้เป็นเรื่องเป็นราวเลยคุณซื้อหินไปคุ้มกว่าคุณส่งมาให้ผมบ่อยๆไม่คุ้ม แต่แค่อยากว่าเฮ้ยอยากมีสำรองไม่อยากรับมีดถ้ามันทื่อแล้วอ่ะผมมีบริการให้อย่างที่ผมบอกนะครับทีนี้ผมไล่สเกลไว้แล้วนะว่าคนใช้งานส่วนใหญ่เป็นยังไงสภาพนอนกล่องก็คือซื้อมาเปิดเล่นอย่างนี้แหละนะครับ ทีนี้ไอ้มีดที่ผมจะแนะนำให้คุณเนี่ยมันจะมีอยู่2กลุ่ม